ขาวดีเนาะ
อันนี้ก็ยาวๆ เลยครับเนี่ย
ก่อนนะ สองหน่อ นี่เด้ ได้แล้ว ใหญ่ อวบ ยาว ถ้วน หน่อใหญ่ หนักเลย อุ้ย พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้จ้า นี่นี่นี่ มีฮอดเห็ด
ปล่อยไว้มื้อเดียวนี่ขึ้นยาวไวแล้วครับ
ยาวคัก สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะค่ะ จากช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มเนาะจ้า
สวัสดีครับ บ่าวแจ็คเขยขอนแก่นนะครับ
คือมื้อนี้เนาะค่ะ พาพี่น้องมาเข้าสวนหน่อไม้เนาะค่ะ มาเบิ่งหน่อไม้กอนี้ ยาวแฮง สวนหน่อไม้ของหมู่เฮานี่ก็คืออยู่อำเภอหนองเรือเด้อค่ะ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งกอนี้ อันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนาะค่ะพี่น้อง ไผ่เลี้ยงน้อง หรือว่าถ้าแถวบ้านเอ็มเพิ่นก็สิเอิ้นหน่อไม้3ฤดูจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือหลายคนเพิ่นก็ถามมาเนาะ เพิ่นก็อยากได้ต้นพันธุ์จั่งซี้เนาะ มันสิมีขายอยู่ตามร้าน ร้านขายต้นไม้แหมจ้ะ เดี๋ยวเว้าไปนำ หักไปนำเนาะ ไปบอกทางร้านเพิ่นก็ได้ ไปถามทางร้านเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ ว่าเป็นหน่อไม้ ขอซื้อพันธุ์หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแหน่ ว่าจั่งซี้แหมค่ะ เอ้า เสียมเอ็มเด้
นี่
<laughs> อันมันสิมีที่เพิ่นอันจะขายอยู่เนาะจ้ะ อันนี้คือสับเหง้ามันออก นี่ล่ะ เป็นวิธีที่แบบว่าที่เพิ่นดูแลสวนเนาะค่ะ ก็คือเฮาจะเอาเหง้า เอาแหนง เอาหยังออกเบิดเลย มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ เอา เดี๋ยวนี้สับเอาเลย
กอนี่ดกเนาะครับ
ดกแฮง
เกิดดกแฮงครับ
นี่ละ 10 กว่าหน่อเนาะพี่น้อง กอเดียว เอา เอ็มสิเอากองไว้ก่อน มื้อนี้นะเอากระสอบมา กระบุงนี่คือรับบ่ไหวแล้ว ก็เลยเอากระสอบมาใส่เนาะจ้ะ นี่ละ เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้กอเดียวเนี่ย กองเลย เดี๋ยวเอ็มสิสับแล้วก็คือเอ็มก็สิเอาวางวางวางไว้หม่องกอมันก่อนเนาะ แล้วก็ยามนั้นก็จั่งสิไล่เอากระสอบใส่เนาะค่ะ มา กอทางพี้เลยค่ะ อันนี้ก็หลายคือกัน เอาหน่อที่มันแบบว่าพองามๆ ก่อน หน่อซุมพอกระเทินที่เผาบ่ค่อยได้ก็คือเฮาก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ เนี่ย อวบ ใหญ่ อันนี้มันแมง สับถืกเหง้า สับบ่ถืกทางเนาะ เพีย หน่อใหญ่อะ บ่าวแจ็ค กอเดียวกะหกเจ็ดหน่อพุ้นเนาะจ้ะ พี้ กอพี้ แฮงหน่อใหญ่คัก มดแดง
ยาวครับ
นี่ นี่เนาะค่ะ นี่หน่อหนึ่ง หน่อนี้ ดินมันลงแบบ ขุดลงได้อยู่เนี่ย มันสิได้ยาวอยู่เนาะจ้ะ
ข้างล่างนี่อ่อนๆ เนาะครับ
มดกัดเอง โอ้ย
มดหลาย ทั้งมดทั้งยุงครับ
มดแดงกัดคอ แม่นบ่แม่นสับถืกหน่อนี่หรอบ่ บ่าวแจ็ค
ถืกนิดๆ ถืกบ่
เนาะ เขาเทียมมันแมง เอาไปโลด
แต่ข้างล่างมันก็ได้อยู่เนาะ
ย่านมันแบบว่า เอ้า สับไปถืกอันเหง้าเก่าหั่น ย่านแบบว่ามันนั่น คาเทียเสียมไปเผลอไปถืกนะ มันสิเน่า นี่จ้ะ นี่แหละ สองหน่อ เอาโยนไปใส่หมู่ มาพี่ ทางพี่อยู่ไหนจ้ะ หน่อนี่บ่ใหญ่ดอก เป็นนั่นแหนง มาทางพี้หน่อยนี่ค่ะ กอนี่ก็หลายอยู่เนี่ย ขาวดีเนาะ อวบคัก
เป็นตาอ่อน
เอา
สับถืกตอข้างล่างมัน
ตอนี่ นี่ หม่องอันเหง้าเก่ามันน่ะ นี่ละ อันจังซี่ก็บ่เอาได้นี่ค่ะ
ปล่อยให้มันยาวอีกจักหน่อยก่อนนะครับ
สี่หน่อกอนี่
อ๋อ นี่ก็ยาวๆ เลยครับนี่
ใหญ่ดี ก่อนนะ นี่กำลังสิขึ้นก็หลายอยู่เด้อค่ะ รอบหน้านี่กอนี่สิหลายแล้วนี่ หลายคัก สองหน่อ เพีย อยู่กอ อยู่โพน <laughs> เฮ็ดเป็นโพนไว้เนาะพี่น้อง นี่ กอหน่อไม้ มันถมดินเป็นโพนขึ้นไว้ นี่เด้ ได้แล้ว วางไว้ก่อน พู้นทางพู้นบ่าวแจ็ค
โอเค ครับ
เอาใบไผ่ออก เป็นสีชมพูดี เดี๋ยวเด้อ สับบ่ถืกทาง
นี่นะ เสียงหัก
สองหน่อ อันเพิ่นสิอันขุดออกจังซี่แหมจ้ะ คันถ้าเฮาหักแล้วมันเหลือตอยาวๆ ก็คือเพิ่นสิขุดออกเลยเด้ค่ะ จั่งสิบ่ได้ เวลาเอ็มเห็นน่ะ จั่งซี้ ถ้ามันขุดได้เอ็มก็สิขุดไปเลย จั่งสิบ่ได้มาตามเก็บตามแต่งอีกเนาะค่ะ เพีย ใหญ่ อวบ ยาว คือว่าทางนี้สิขุดได้บ่ ฝั่งนี้
ออกติดๆ กัน
สามหน่อ เอ้า เนี่ยเนาะ อันนี้ท่านได้เอาดอก ไปกอทางหลังบ่าวแจ็คมาค่ะ อันนี้มันแมงเลย
อาจจะแมงกินครับอันนี้
เอานอนพี่ก่อน มดคือขึ้นหลายแท้ ว่าสิสับ เห็นหน่อนี่ก็เลยยกเสียมไว้พอดีเลย กอละหกเจ็ดหน่อเนาะค่ะ อ่ะ เบิดแล้วทางนี้ ปาด หน่อนี่คือมันหน่อใหญ่แท้ สับเทื่อเดียว ขาด ขวัญ หน่อใหญ่ หนักเลย เบิดไป โอ้ นี่เด้ อันนี้มันแข็งแล้วนี่ หันสิเอาออก มันสิมีแบบว่าหน่อที่มันบ่งามก็มีนะจ๊ะ มันเหี่ยวแล้วตัวนี้หน่อนี่ เหี่ยวแล้วก็เอาออกคือเก่า เดี๋ยวมันสิเป็นลำหลายโพดเนาะจ้ะ มาเบิ่งกอพี้ สับเปิ้นๆ ขึ้น หน่อนี่ก็งามอยู่นี่ <laughs> พี่น้องเห็นมดแดงบ่เนี่ยจ้ะ ถืกกัดไปหลายโตแล้ว มดแดงหลาย เบิดละมั้ง อันนี้ป๊าด อันนี้มันลักขึ้นจนว่ามันได้ใหญ่ เกิดกลางกอ หน่อไม้ฮวก อุ้ย พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้จ้า นี่นี่นี่ มีฮอดเห็ด เห็ดเยื่อไผ่บ่ นี่ มันกินได้เด้ เอ็มเคยเห็นอันอยู่ในที่เพิ่นพากันเฮ็ดคลิปอยู่ เห็ดเยื่อไผ่ มันเฒ่าแล้ว หน่อนี่มันเป็นจั่งใดนี่
เอาออกได้บ่
เดี๋ยว เฮาต้องสับ เนี่ย เฮาสับหม่องนี้แล้วเฮาสิดึงมันออกมา เออ ได้อยู่ มันมาขึ้นกลางกอเนาะ เนี่ย พี่ วันนี้สิมาพาพี่น้องมาสับหน่อไม้ฮวกวันนี้จ้ะ ทางนี้แม่นกอหน่อไม้ฮวกเบิดเลยเนี่ยค่ะ นี่ นี่เด้หน่อหนึ่ง โอ้ย หน่อนี้แฮงเป็นตาแซ่บคัก ถมไว้คือเก่า กอทางพี้ก็มี บ่ขาด
เหนียว
มันอันคา นี่ เสียงหักหน่อไม้แหม เบิดไป ต้อง
เบิดแล้วมั้งก่อน
มันสั่นมันสิเหี่ยว โอ้ย เพีย เพีย พี่น้องมาเบิ่ง
โอ้ กำลังขึ้น
เบิ่งจ้ะ
ขึ้นหลายหน่ออยู่ครับ
โอ้ เพีย หน่อพี้ก็แม่น ตุ๊ปุอยู่นี่ ขาวๆ นี่นะจ้ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งซื่อ มันทันได้พอเอา ถมไว้คือเก่า มาเบิ่งหน่อไม้ฮวก มาได้หน่อไม้ฮวกหลายบ่มื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง นี่เด้ หน่อไม้ฮวกก็ได้พอต้มอยู่ตัวจ้ะ 10 กว่าหน่ออยู่ หน่อไม้ฮวกสิเป็นหน่อแบบนี้ ไป วันนี้เฮาสิพากันไปเก็บหน่อไม้พริกกองเด้บัดนี้พี่น้อง นี่ หน่อไม้ฮวก อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อมันก็สิต่างกันอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อน นี่จ้ะ หน่อใหญ่ๆ เลย โอ้ย เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้มื้อนี้จ้ะ ก็หน่องามอยู่ นี่ล่ะ ได้ทั้งเบิดก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะ ฮ้อน มื้อนี้เอากระสอบมาใส่เลย นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เอ็มนั่งก็ได้ เป็นปวดขา บ่ทันได้ตัดแต่ง บ่ทันได้ฮ้อน ขอแกะออกได้นี่จ้ะ ใส่กระสอบเลย ยุง ยุงหลาย แป๊บเดียวเนาะ เว้นไปเท่าใด มื้อนี้มื้อที่ 3 นี่จ้ะ มันยาวไวแท้เด้
ปล่อยแบบมื้อเดียวนี่ขึ้นยาวไวแล้วครับ
ยาวคัก นี่ล่ะ เดี๋ยว โอ๊ย เอาหน่อไม้ใส่กระสอบ มันสิบ่เต็มกระสอบเฮาบ่พี่แจ็คเนี่ยฮะ
ก็สิเต็มอยู่ล่ะ
ส่ำนี้ก็หนักคักแล้วเนี่ยจ้ะ
เอากระบุงมาก็เต็มกระบุง
กระบุงนี่คือเอามาใส่งานแบบนี้บ่ได้เลยจ้ะ รอบก่อนเนาะ กระบุงอันเบี้ยวเบิดเลย <laughs> เอามาใส่งานผิดประเภทเนาะค่ะ
มันหนักเกินนะครับ
นี่ละจ้ะ สับหน่อไม้มื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่า ได้หลายอยู่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะ อึ๊บ เอ้ย เต็มสอบพี่น้อง ตั้งอยู่บ่ หลายเติบ นี่ อันนี้หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวก อ่ะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง เบิ่ง <laughs> เอ็มยกบ่ไหวละ จั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ ก็พาพี่น้องใส่เสียม สับอย่างรวดเร็วเลย เสียมกะพุ้น ใส่บุ เสียมถิ่มอยู่พุ้น ได้หลายคือเก่าพี่น้อง หน่อไม้มันกำลังออกหน่อดีเนาะจ้ะ จั่งใดกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจไปให้หมู่เฮาแหน่เด้อจ้า ฝากไปติดตามในเพจนำแหน่เนาะค่ะ ผู้ใดที่รับชมทางยูทูบอยู่เนาะค่ะ ในเพจก็คือ มันก็สิมีช่องทางได้พูดได้คุยได้อินบ็อกซ์อิหยังมาหาเอ็มได้หลายขึ้นเนาะจ้ะ หรือว่าผู้ใดที่ติดตามอยู่ในเพจอยู่แล้ว ก็เอ็มก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ก็ฝากไปติดตามในยูทูบนำแหน่เนาะจ้ะ กับอีกทางหนึ่งของหมู่เฮาก็คืออันช่องบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นเนาะค่ะ
ครับ
<laughs> พี่บ่าวแจ็คเพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวกับแนวแบบว่าให้ความรู้ ให้อิหยังก็เกี่ยวกับการเกษตรเนาะค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปหลายปานใดเนาะครับ <laughs> ก็ถ้าเบิ่งต่อๆไปเนาะครับ
จ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจไปให้หมู่เฮาแหน่เนาะจ้า นี่ค่ะ หน่อไม้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอ็มจะให้พี่บ่าวแจ็คมาแบกเอาเนาะค่ะ จั่งใดคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอ็มก็สิขอฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ